สวัสดีเพื่อนๆทางเพจลุงอั๋นแล้วก็ YouTube ลุงอั๋นเด้อนะครับ วันนี้ลุงอั๋นจะพามาใส่เบ็ดนะครับเดี๋ยวจะใช้เป็นเหยื่อปลากระดี่เนาะ เดี๋ยวไปใส่กันเลยดีกว่านี่ก็คือหมายเนาะ ใส่ที่นาตัวเองนี่แหละครับ นี่เป็นหมายของเราด้วย น้ำลดนะครับ <laughs> หลังจากที่ฝนตกหนักตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มลดลงนะ นะครับมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าปลามันจะกิน เหยื่อลูกปลากระดี่ไหมไปลุยกันเลยครับพี่น้อง ลุงอั๋นใส่เบ็ดเหยื่อปลากระดี่นะครับวันนี้ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับนี่ไม้นะ นี่เป็นคอนโดที่ลุงอั๋นใส่ไว้เลย ไม่รู้จะมีตัวอะไรบ้างพรุ่งนี้เช้าค่อยยามทีเดียวเนาะ โอเคครับผม เสียบเบ็ดเสร็จแล้วครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นไปนำกันนะพี่น้องเด้อ ลุงอั๋นมีปลาอยู่ประมาณสิบกว่าตัวยี่สิบตัวนี่แหละก็เลยเอาไปเสียบเบ็ดเนาะ ปลาติดไซ แต่พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นทีเดียวเพราะว่าไม่มีเหยื่อ ไปแล้วครับพี่น้องตอนเช้ามาลุ้นด้วยกันครับ ลุงอั๋นเสียบผิดเหยื่อปลาไว้มีอาการนะพี่น้องนะเฮ้ยปลาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ติดแล้วเหรอ เสียบเมื่อกี้นะครับพี่น้อง เฮ้ยติดแล้วจริงๆด้วยพี่น้อง ว้ายปลาช่อนตัวเริ่มเลยครับ ปลาช่อนหรือวะเนี่ย อุ้ย หวานด้วยวะนี่ ยามเวทจะวิเศษเลยหวานเลยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวถอดเบ็ดกันครับพี่น้อง โอ้ย เสียบไปเมื่อกี้ โอ้ยหวาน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  กดกันนี้คิดจังเลยถึงเงี้ยเสียวเลยพี่น้องนี่ ชัดแล้วครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับมายามเบ็ดยามเช้าครับพี่น้อง หมอกมาแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ มีหมอกแล้ว มาดูหลังแรกนะครับ เมื่อวานนี้กินเลยนะ โอ้หลังแรกไม่กินนะ มาดูไซพี่น้องนะ <coughs> ไม่กินนะ เดี๋ยวค่อยมายามไซเนาะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอั๋นไปยามปลาเต้นก่อนนะลุงลุงอั๋นทำอัน <laughs> ด่างปลาเต้นไว้นะ อู้บรรยากาศตอนเช้านะพี่น้องสวยงามเลย มีหมอกหมอกเริ่มจางแล้ว เมื่อเช้าหมอกก็ ลงเยอะนะ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ ไปดูปลาเต้นกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ลุงอั๋นลองดูไง อยากลอง ลุ้นกันพี่น้องว่าปลาเต้นลุงอั๋นจะได้ไหมเนี่ยลุงอั๋นปักไว้ตรงนั้น ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะ ลุ้นกันครับเอ้าทำไมมันเงียบขี่เลย เงียบกริบเลยปลายังไม่เต้นเหรอ เฮ้ย โอ้ยยังไม่มีปลาเลยครับ ว้าวยังไม่เต้นสักตัวเลย อะไรเนี่ย น้ำมันยังเยอะอยู่ ปลามันก็ยังไม่เต้นอ่ะไม่เป็นไร ไม่ได้สักตัวครับ มาดูหลังนี้ครับ อุ้ยมีอาการพี่น้อง มีอาการครับเมื่อคืนไม่ได้มายามนะไม่มีเหยื่อพี่น้อง มีอาการอยู่มาเนาะ เมื่อกี้ลุงอันเห็นแวบๆแวบๆนะ โอ้ยปลาช่อนน้อยครับ ได้อีกแล้วครับ <laughs> โอ้เหยื่อปลาน้อยก็หมานอยู่ครับพี่น้อง นะ สวัสดีครับสรุปว่า เบ็ด นะครับปลาเบ็ดได้ปลาช่อนสองตัวนะครับ ปลาช่อนน้อยสองตัวแต่ ปลารอบเราก็ได้ปลาไหลปลาดุก ปลาดุกนานะครับแต่ก็ปลา โอ้พี่น้องมาดูปลาตัวนี้ สลิดครับโอ้โหสลิดใหญ่มาก เนี่ยอร่อยเลยนะฮะ โอเคครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ ผลงานปลารอบเช้านะครับปลาช่อนติดเบ็ดสองตัวนะครับที่เหลือก็เป็นติดรอบนะปลาดุกก็ติดรอบ ปลาไหลก็ติดรอบหมานอยู่ครับพี่น้องพอดีอยู่ได้กินครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงอั๋นนำนี่เด้อ รวมถึงช่อง YouTube ลุงอั๋นด้วย สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ ตื่นขึ้นสูงอีกแล้ว บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับ